สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม อันนี้ก็อยู่เกม Tiny Room นะครับ ก็เกมนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นเกมแนวยังไง ก็ก็เข้ามาพร้อมกันเนี่ยแหละฮะอ่า เกมนี้เขาเกี่ยวกับอะไรนะ ผมไม่ค่อยมั่นใจ แต่ตอนนี้เขาให้กดที่ประตูอ่ะฮะ มันดูเหมือนว่าจะไม่มีใคร เอาอ่านไม่ทัน อะไรอ่ะ ให้กดก้อนหิน โอ้โอเค แล้วไงต่อ Tap on the door the door is locked with ประตูถูกปิดด้วยระบบไฟฟ้า เราได้อะไรมาเนี่ย Search item ได้มาไม้ โอเค เกมนี้น่าจะเป็นจากการที่ผมดูใน Play Store น่าจะเป็นเกมแนวแบบไขปริศนาอย่างนี้นะ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ไม่ได้ดูมาก่อน เมื่อกี้เห็นแบบผ่านๆ เพิ่งโหลดมาเล่นเลย เวอร์อ๋อสามารถเลื่อนเป็นมุมมองได้ เชี่ยแจ๋วอ่ะ ใครอยากจะเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไปในใต้คลิปนะฮะ อันนี้เป็นของเวอร์ชันมือถือนะ ที่จะที่ที่ผมจำไม่ผิดมันมีเวอร์ชันคอมอยู่ อะไรอ่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้ซ่อม อ๋อ ต้องเอา ต้องเอามาซ่อมใช่ไหมหา อาจจะมีของอยู่ในไมโครเวฟที่สามารถซ่อมได้ โอเค ไม่ไม่น่ามี ลองเปิดลิ้นชัก มียา เข้ายา มีเอกสารมันไม่มีอะไรสำคัญ เป็นแค่โน้ต ไม่สำคัญเท่าไหร่ เฮ้ย กุญแจ แต่เราได้กุญแจมา item find to to key เฮ้ย เก็บให้เขาด้วย ปิด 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 ไม่ใช่เก็บ โอเค แล้วนี่อะไรเนี่ย แซนด์วิชเน่า ไม่ไม่ไม่กดผิด โอเค ปิดให้เขา แซนด์วิชเน่า ดูเหมือนว่าอาหารมันจะเสียแล้วนะ อันนี้คนเล่นได้ด้วยฮะ ปั๊บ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  เออแล้วให้ทำอะไรวะ ให้เปิดคอมหรือ ลองกดมั่วๆ ว้าว หมุนเก้าอี้เล่น <laughs> เมา ใครเป็นบ้างไหมครับ เวลาเวลานั่งเล่นคอมมันแบบ มันต้องหมุนเก้าอี้อ่ะ ไม่หมุนไม่ได้ โดยเฉพาะเก้าอี้ห้องคอมของโรงเรียนเนี่ย มันต้องหมุนเว้ยเอาจริงๆ มีใครเป็นบ้างเวลาแบบอยู่ห้องคอมที่โรงเรียนใช่ไหม มันต้อง มันต้อง มันต้องหมุนเก้าอี้เว้ย มันไม่หมุนไม่ได้ ต้องหมุนให้มีเสียงเพื่อให้คนอื่นเขารำคาญอ่ะ โดยเฉพาะครูเนี่ย ถ้าครูรำคาญนี่แบบประสบความสำเร็จเลยล่ะ ก็มือถือทั่วๆไป อะไรอะ รหัส สองหนึ่งสามสี่ มันเป็น password ที่สามารถเข้ามันอย่าง สามารถเปลี่ยนรหัสได้เมื่อคุณ login อือฮึ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร กระดาษหนังสือพิมพ์ มันเป็น เอ่อ หนังสือพิมพ์เก่าๆ ที่หลายเดือนแล้วล่ะ อืม เอ่อ เรื่องภาษาอังกฤษผมก็ไม่ได้เก่งนะฮะ แต่ว่าจะพยายามแปลให้มันพอเข้าใจ เอ้ย อ่า ของดี ไม่มีอะไรที่มัน ไม่มีอะไรที่สามารถใช้งานได้อีกแล้ว กระดาษทิชชู่ ก็กดไม่ได้ what เฮ้ย เอาบันไดมาได้ไหม เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ รหัส นี่ไง เอ่อ รหัสเป็น สองหนึ่งสามสี่ เย้ สอง แล้วไงต่อ แล้วไงอ่ะ สองหนึ่งสามสี่ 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 เย้ ทำไมไม่ได้ ต้องกดอะไรหรือเปล่า สอง หนึ่ง สาม สี่สองหนึ่งสามสี่ ทำไมไม่ได้ เอ๋หรือมันมีตรงไหนที่เราพลาดพลั้งไปเหรอ เพราะว่าผมดูทั่วอยู่นะ ฝั่งนี้ไม่ได้ดูเลย เออ นี่ไง มีอะไรอ่ะ ไม่มีอะไร มันไม่มีอะไร เหี้ย ผมนี่ไม่เก่งเกมไขปริศนาแบบสุดๆ เอ๊ะ password สองหนึ่งสามสี่หรือเปล่า อันนี้ลองใหม่ไหม อันนี้จะเป็น อ่า หนึ่งสี่สอง หนึ่งสี่สามสอง จากที่เราสลับครั้งนี้แล้ว อ่า หนึ่งสี่สองสาม ง่า ได้แล้วว่ะ ได้แล้วว่ะครับ โอ้โหย โง่อยู่ตั้งนานมันให้ไปเปิดไอ้นั่น โอเค โอเค เปิดแผงกั้นครับ เปิดแผงกั้น Check the connection connection ไม่ no network สามห้าหกเก้า เฮ้ย กล้องจรปิดด้วยว่ะแจ๋ว เฮ้ย โอ้ เราก็โง่อยู่ตั้งนาน แม่ง เขาให้ดูตรงแผงไอ้โง่เอ้ย สามห้าหกเก้าป่ะ เอ๊ะ เมื่อกี้รหัสอะไรนะ เมื่อกี้ผมกดตรงไหนนะ ตรงนี้ป่ะ สามห้าหกเก้า อ่ะฮะ ความจำสั้นอยู่ด้วย ยิ่งเกมไขปริศนานี่อย่างยาก สามห้า yes ได้เลยเว้ย แม่งโง่อยู่ตั้งนาน ไอ้เวน กุญแจได้ไหมใช้กุญแจ เออ แล้วไง อ๋อ เอาปลั๊กเสียบ เอาปลั๊กเสียบ เยี่ยม เสียบแล้วไงต่อ เปิดได้แล้ววะ แผงกั้นเปิดได้แล้ววะ ปึ้งปึ้งปึ้ง ไม่ค่ะ ยังไม่ได้อีก ฉันต้องไปไหนอีก อันนี้คืออะไรวะ ไม่มีอะไรทั้งนั้น เฮ้ย เปิดได้แล้ว อ๋อ มาเปิดแผงกั้นเฉยๆ อ๋อ โอ้ นี่แมปแรกนะเนี่ย ผมใช้เวลาโคตรนาน โอเค ไปเลย บึ้นบึ้น เอาจริงๆนะ แค่ด่านแรกเราก็รอไปยี่สิบนาทีกว่าๆ เราเล่นสักสองด่าน เอ้ย เล่น เล่นด่าน ด่านนี้ด่านสุดท้ายแล้วกัน แล้วค่อยไปต่อกัน part หน้าแล้วกันนะฮะ ไม่รู้ ไม่ คิดว่าผมคิดว่ามันน่าจะนานเกินไป ถ้าสมมติเราต่ออีกสอง สองด่านอะไรเงี้ย รู้สึกว่าจะยาวด้วยสิ มาไหนดูสิ อันดับแรก อันนี้คืออะไร Too high อยู่สูงเกินไปก็เก็บมันสิครับ ผมไม่ค่อยแน่ใจแฮะมันต้องวางบันไดตรงไหน อ๋อ โอ้ ต้องกดก่อน ไหนดูซิมีอะไรกุญแจบ้าน ใครเข้ากุญแจบ้านไปไว้กล่องไปรษณีย์ แล้วก็บนหลังคาด้วย มันจะมีคนบ้าขนาดนั้นหรือไงกัน ว้าว ห้องรกชะมัด หนังสือบางเล่มมันถูกปิดไว้อยู่ มันต้องมีอะไร เช่นกุญแจ ไม่มี เปิดตู้ ไม่มี เปิดตู้ ได้หนังสือมาเล่มหนึ่ง โอเคแล้วไงต่อ โอเคเลื่อนได้ เฮ้ยอะไรอ่ะฉันตาดีนะเว้ย ได้กุญแจ เสิร์ชให้ทั่ว ได้หนังสืออีกแล้ว ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มีอะไรใช่ไหมเอ้ย อะไรอ่ะ โอ้ รหัสอีกแล้ว ว้าวยอดเยี่ยม มีอะไรบ้าง ทำไมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปกดเล่นเดี๋ยวตอนนี้ โอเค โอเค ไม่มีอะไรสินะ กระถางดอกไม้ มันต้องมีอะไรบางอย่าง ไม่มีอ่ะ ปกติเขาจะชอบซ่อนของไว้ที่กระถางดอกไม้ ปิดไฟได้ด้วย ว้าว แจ่ม น่าจะต้องมีอะไรที่มันสามารถ interact กับไฟได้ด้วย เช่นแบบว่า ปิดไฟแล้วจะมองเห็นรหัสอะไรเงี้ย ห้องครัว ว้าว เหมือนผลไม้พวกนี้มันจะเน่าแล้วล่ะ แล็ปท็อป อะไรวะเนี่ย <laughs> เออสัญลักษณ์อย่างนี้มันผู้คุมเหรอ ไม่ใช่ ไม่น่าใช่ผู้คุม ไม่มีอะไรทั้งนั้น โอ้เปิดเตาแก๊สด้วยนะแจ๋วเขี้ยวไงเปิดให้ไหม้ไปเลยวะ <laughs> ไม่ใช่บ้านเราอยู่แล้วไม่มีปัญหา เสิร์ชอะไรได้ไหม โอ้โห เปิดไฟบ้านเขาไม่อะไรยังไปแดกของบ้านเขาอีก ยอดเยี่ยม ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่เขาเรียกว่าเป็นนักสืบมันก็ต้องแบบต้องหาทุกซอกทุกมุมไง โดยเฉพาะในแบบ เอ่อ พวกโจรหรืออะไรเงี้ยชอบซ่อนของไว้ในแบบพวกน้ำอัดลมอะไรเงี้ย เออ ต้องเสิร์ชให้ทั่วเว้ย เราเป็นนักสืบที่ดีแถมเปิดน้ำเปิดไฟไว้จะได้อบอุ่น เปิดไฟไว้ให้ด้วยทั้งบ้านเลย อบอุ่นดีนะ เอ่อ มีอะไรหรือเปล่า หลังม่านมีอะไรไหมคน คนส่วนใหญ่ชอบซ่อนไว้หลังม่าน เอ้ย หลังพรมไง มันต้องมีพวกบ้าน บ้านที่ไหนที่ชอบซ่อนของไว้หลังพรมแน่ๆ แต่ไม่มีสินะ บ้านหลังนี้ผมไม่แปลกใหม่ close ตอนนี้มี แล็ปท็อปที่สามารถใส่ เอ่อ สัญลักษณ์ผู้คุมได้ ฉันว่านะ มันต้องดูที่ตรงหนังสืออะไรสักอย่าง เช่นแบบว่าต้องเลื่อนไปสักสามอันเหรอ หรือยังไง ผมขอลองดูก่อน เฮ้ย มีอะไรซ่อนไว้หลังโซฟาไม่จ้าคนดีนี่ไง คิดว่าเนียนหรือไงไอเวน มันต้องหาอะไรมาตัดมันสักอย่าง มีดไง เอามีดตัดได้ไหม ง่าได้ด้วย แจ๋ว สมุดอีกแล้ว แต่ฟัก เอาสมุดมาทำไมเยอะแยะอะ ผมไม่เข้าใจเลยครับจริงๆเนี่ย เฮ้ย เออ ลืมตรวจรูปภาพ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันชอบซ่อนของใหญ่ ไม่มีอะไรใช่ไหม ฉันว่าฉันเป็นหัวนักสืบอยู่นะ โอเค ลองเข้าไปที่ห้องครัวใหม่ดิ คือเขาให้เก็บสมุดปะ เอ๋หรือเขาต้องการให้เราเก็บสมุดให้ครบ ผมขอดูหน่อยได้ไหมครับ ว่าหลังตู้เย็นมีอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร รูปภาพมันชอบซ่อนของนี่ เราได้แล็ปท็อปมา มันต้องใส่รหัสบางอย่าง ผมว่ามันต้องอยู่ที่ห้องสมุด ห้อง ห้องรับแขกแน่เลย หรือต้องดูที่รูปภาพหรืออะไรอย่างนี้ ผมรู้สึกสงสัยกับ ไอ้สมุดพวกเนี้ย เห็นว่ามีเงาแปลกๆด้วย อ๋อ เดี๋ยว หรือว่าเขาให้ใส่เหรอ เขาให้ใส่ครบจำนวนป่ะ ใช่จริงๆด้วย ในที่สุดฉันก็ ตรัสรู้สักที โอเค โอเค โอ้โห หากี่เล่มวะเนี่ย เหลือสีเขียวทั้งหมด หนึ่งเล่ม แต่สีแดงสองเล่ม โอเค สีเขียวหนึ่งเล่ม สีแดงสองเล่ม หาไม่ยากหรอก ลองไปดูนอกบ้านดูสิ เจ้าหน้าที่มาหันได้ด้วย แปลกดีแฮะ แปลกประหลาดดีนะ เฮ้ย หรือว่า อ๋อ กุญแจสีแดง ฉันรู้ละ ฉันรู้ละ ฉันจำ ฉันรู้สึกอะไรออก นี่ไง เปิดประตู เปิดออกดูว่าซิว่าข้างในมีอะไร โอเค ใต้พรมมีของอะไรหรือเปล่า รีโมท เก็บมา รีโมททีวี ก็ต้องเปิดดิ ไขปริศนาอีกแล้วเหรอ โอ้เชิด ไขปริศนาทำไมมันเยอะชะมัด เฮ้ย อ่า ทำเป็นเนียน ทำเป็นเนียน อ่า โอ้โห ครบแล้วเนี่ย ครบแล้วปะ สองเล่ม น่าจะไม่มีอะไร น่าจะได้ครบแล้วหรอมั้ง สีเขียวหนึ่งเล่ม ใส่สีเขียวก่อน yes สีแดงสองเล่ม ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห แล้วไงต่อ นั่นดิ คำถามคือไงต่อ คำถามคือละ แล้วไงต่อ เปิดประตูได้แล้วปะ ปกติถ้าเป็นลักษณะการไขปริศนา ไอ้นี่มันจะโผล่มานะ เช่นแบบว่ากำแพงจะถลายขึ้น ไม่ กำแพงอาจจะเปลี่ยนประตูเป็นประตูอะไรเงี้ย แต่มันไม่มีอะไรเลย เฮ้ย ต้องมีไขควงเพื่อไขไฟออกมา ผมสงสัยตรงนี้ อันไงเปิดได้ด้วย อันไง แล้วได้ สเกคอล ไขควง ไขเลย มันต้องมีอะไรบางอย่างแน่ผมว่า นี่ไง ไข โอเค ปิดไฟ ปิดไฟทำพรึ นั่นนี้ เอ๊ะ ปิดไฟทำเพื่อ ทำเพื่ออะไร เราต้องเล่นเราต้องเป็นเอ่อแมงเม่า เล่นกับแสง นั่นไง ฉันเจอแล้ว แล้วให้ใส่ยังไงอ่ะให้ใส่ตามนี้เลยเหรอ ลองดู Z สอง บวก สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม
สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมบวก โอเค Z สอง สี่เหลี่ยม ไม่ สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมวงกลม เอ่อ สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมอยู่ไหนอะ บวกวงกลม เฮ้ย มันไม่ถูกวะ Z สอง สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม บวกวงกลม Z สอง สามเหลี่ยม บวก สี่เหลี่ยมวงกลม Z สอง สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม บวกวงกลม Z สอง สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม บวกวงกลม
สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมบวกวงกลมก็ถูกแล้วนี่ What หรือเขาไม่ได้เรียงอย่างนั้นเหรอเขาเรียงตามหน้ากระดานอย่างนี้ปะ ไม่มันต้องมีอะไรมากกว่าที่ฉันคิดแน่นอน มันต้องมี something ที่ ทำให้ข้าพเจ้าไม่รู้ ยิ่งเป็นคนที่ ต้องมีอะไรสักอย่าง ที่มากกว่านั้นแน่นอน ฉันมั่นใจ ปิดไฟลองปิดไฟ ปิดไฟห้องนี้ แล้วเปิดผ้าม่าน ไม่มีแสงทำไมห้องนั้นมีแสง ผมไม่เข้าใจ ปิดไฟห้องนี้ มีอะไรเปล่า ไม่มี ดันโซฟากลับไปกลับไปเหรอไม่มีไม่ได้ ตรงนี้แหละเว้ย ตรงนี้เลย ขอใบ้หน่อยแล้วกัน ฉันไม่ไหวแล้ว left right down left เอ๊ะ left right left right left อะไรนะฉันลืมคำใบ้อะ นี่ไง left right down left left ซ้าย right ขวาอ่ะฮะ ซ้าย อ๋อ ซ้ายขวาขึ้นซ้าย ซ้าย ขวาขึ้นซ้าย อ๋อลงลงลงจำผิดโอเคขอโทษครับ ขอโทษครับผมผิดเองครับ มีปืน อากัน พ่อฉันเป็นคนที่เกลียดอาวุธมากนะแล้วทำไมถึงมันมาอยู่ที่ตรงนี้ล่ะ ช่อง สองสามสี่ ที วี Channel ห้าหกสาม โอเคเรามาลองเรามาเปิดทีวีดูกันดีกว่าสองสามสี่ สอง สามสี่ หน้าหนีโกเลย อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจละ เข้าใจละ สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ อ่ะฮะ ใส่เป็นสองสามเหลี่ยม เชี่ยเกมนี้แม่งลึกจริงๆอ่ะ ห้าหกสาม ห้าหกสาม ไม่ ห้าหกสาม สี่เหลี่ยมบวก เอ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวดูตัวเลขก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ บวกสี่เหลี่ยม บวกสี่เหลี่ยม สอง สอง หนึ่ง ขีด แล้วก็สี่เหลี่ยม Z แล้วก็สี่เหลี่ยม ง่าเชี่ยเกมนี้แม่งสุดยอดอ่ะ แม่งสุดจริงๆนะ คือแบบ แม่งทำได้ทุกอย่าง โอ้โห สาม ห้า สอง ต้องไปสมุดอีกแล้ว สาม ห้า สอง เดี๋ยวค่อยนับ เอา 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 เอาของสีเขียวก่อน สาม ห้า สอง สินะ ที่เกมนี้แม่งปริศนาแม่งสุดยอดเลย เชี่ย ใครเล่นเกมนี้แม่งกลายเป็นนักสืบได้จริงๆนะเนี่ย แม่งแบบลึกจริง ไม่อย่างงงอ่ะ ไม่อย่างงงอ่ะ หาอย่างหนึ่งไม่ได้ มันก็จะไม่เจออีกอย่างหนึ่งอย่างแน่นอนอ่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด น่าจะเจ็ดมั้ง ผมจำได้มันเหลืออันนึงไม่ใช่เหรอ ใช่มันเหลืออันนึง แล้วออกมาหนึ่งอัน อันสุดท้าย อือ ดูเหมือนว่าบางอย่างจะ จะเปิดออกนะ ใช่ ไม่ใช่บางอย่างประตูเปิด โอเคไปกันต่อ เฮ้ย ห้องอะไรอะ ดูก่อน แฉลง เก็บมา รอยอะไรอะ ใครขี้ออกเหรอ ใครขี้ไว้เหรอ ปิดไฟดู หลายๆมุม ไม่มีอะไร ต้องหารูปมาแปะสินะ ลองมาดูข้างนอก มันจะไม่มีได้ไงล่ะ เฮ้ย ละ หรือว่า แงะแม่งเลย เอ้ย เอ้ย ได้เว้ย แม่งมั่วๆนะเนี่ย <laughs> เครื่องมือ เก็บได้ปะ ไม่ได้ บันได เฮ้ย นี่ไงรูป เอาออก เอาออก โอเค ลงทางนี้ง่ายดี อุ้ย สะดวกสบายจริงๆเลยครับท่าน ปรับรูปให้เท่ากัน มั่วๆเดี๋ยวก็ถูก เชื่อผมดิ เดินเงี้ยเก่ง เก่งมาก กดมั่วๆไป แค่กดมั่วๆเท่านั้นนะ เข้าใจปะ เราไม่ต้องใช้สมองคิดอะไรให้มันปวดหัวไป นะ เห็นไหม ฉันบอกแล้ว เราไม่จำเป็นต้องใช้สมองคิดไปกดมั่วเดี๋ยวมันก็ถูก เฮ้ย โอ้ อ๋อ อ๋อ เอาเมื่อกี้กดอะไรไม่รู้อยู่ดีมันก็เปิด ปิด แล้วไงน้ำท่วมได้ฟะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห อุปกรณ์เต็มเลยน่าอยู่ อุ้ย อ๋อ มีรหัสไม่เนียน สิบเก้าศูนย์หนึ่งห้าแปด สิบเก้าศูนย์หนึ่งห้าแปด มีอะไรอยู่ได้ไหม มาลองดูกันเลยดีกว่าว่ามันใช่รหัสนั้นจริงๆหรือเปล่า สิบเก้า ไม่ห้าแปดไม่ใช่แปดห้า ห้าแปด ใช่ปะ หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งห้าแปด แปดห้า <laughs> จำผิดเองครับขอโทษครับผม อือ เนี่ยแล้วก็รหัสหนึ่งสามศูนย์สอง ปริศนาเกมนี้แม่งสุดยอดจริงๆนะเว้ยลึกโคตรๆอ่ะ มันต้องมีอะไรที่ฉันยังไม่ได้สำรวจขี้เกียจขึ้นมาใหม่แล้วนะ มันอันนี้คืออะไรนั่นนี่ ลองเลื่อนดูรอบๆฉันว่ามันต้องมีอะไรที่มันหลงเหลือที่ผิดพลาด ไม่มีแล้วมั้ง แล้วกุญแจไปทำอะไรเอ่ย น่าดีไปทำอะไรประตูก็เปิดหมดแล้วนะผมคิดไม่ออกเลยว่ะ ว่าเขาให้กุญแจมาทำไมอ่ะ คิดยังไงก็คิดไม่ออกหรือ นั่นไงโอ้แค่กดรถเฉยๆมันยากเหรอ โอ้ไอแค่กดรถเฉยๆเนี่ยเฮ้ยเราจะเล่นอีกสักตาไหมเอาไว้ต่อ part หน้าแล้วกันนะเพราะว่าผมเดี๋ยวเล่นนอกรอบ <laughs> เราเล่นเราเล่นไม่เอาหรอกก็เดี๋ยวผมเอาไว้ต่อ part หน้าแล้วกันฮะยังไงก็คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันสั้นหน่อยนะสั้นหน่อยนะเพราะว่าจะตัดให้มันเหลือสั้นมากๆเพราะว่าเพราะว่าว่าช่วงนี้ผมค่อนข้างแบบขี้เกียจ มันไม่เชิงขี้เกียจหรอกนะมันรู้สึกแบบไม่มีกำลังใจที่จะทำต่อเป็นผมไม่มีคนดูไม่มีคนติดตามเพิ่มเลยแม้แต่คนเดียวรู้สึกเสียใจรู้สึกน้อยอกน้อยใจไม่มีคนติดตามเพิ่มยังไงก็ฝากไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมจะได้แบบ ขึ้นสองร้อย sub ไวๆแล้วผมหวังนะผมหวังว่าทุกคนจะช่วยผมได้นะขอร้องละ มันมันมันก็เป็นความหวังของผมแล้วนะนะนะท่านผู้ชมทุกท่านครับฝากด้วยนะฮะ เอ่อผมอยากไปถึงสองร้อยไวๆแล้วนะผมผมจะเติบโตช้าแต่ว่า ผมคิดว่าผมทำได้อือฮึครับก็ยังไงก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย